ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ก่อนที่จะพักเบรกไปชมสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยผมพูดค้างให้ท่านผู้ชมทราบว่าเราจะมาดูสถานการณ์หรือพัฒนาการของเหตุการณ์การก่อวินาศกรรมนับเนื่องมาตั้งแต่ตอนที่กลุ่มคนเสื้อแดงชุมนุมนะครับจริงๆอยากจะมองย้อนกลับไปก่อนที่จะมีการชุมนุมด้วยซ้ำนะครับว่ามีเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรกันบ้างผมมีตัวเลขสถิติอยากจะมาให้ท่านดูแต่ว่าคงไม่ได้มีกราฟิกอะไรนะครับถ้าถ้ายังไงท่านคงพอจะนึกภาพออกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นตรงนั้นตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนกันนะครับก่อนเกิดเหตุการณ์การชุมนุมนะครับในช่วงสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์สำคัญสำคัญก่อนที่จะมีการชุมนุมเกิดขึ้นอย่างเช่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ประมาณช่วงสามทุ่มเนี่ยนะครับก็ได้มีคนร้ายนะครับนำระเบิดที่เราเรียกกันว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เป็นระเบิดขว้างเนี่ยได้ขว้างเข้าไปยังธนาคารกรุงเทพสาขาถนนพระรามสองแต่โชคดีครับหลายคนบอกว่าโชคดีมากที่ระเบิดนั้นไม่ทำงานส่วนเหตุการณ์ที่สองเนี่ยตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็อีกครั้งหนึ่งครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คนร้ายได้วางระเบิด M ได้ขว้างระเบิดครับโทษ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าไปที่ธนาคารกรุงเทพสาขาถนนสีลมแล้วก็มีการจับคนร้ายได้สองคนนะครับ เหตุการณ์ที่สามที่ชัดเจนก็คือมีการปาระเบิดเข้าไปที่ธนาคารกรุงเทพสาขาพระประแดงทำให้กระจกธนาคารได้รับความเสียหาย เหตุการณ์ที่สี่ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะมีการออกพระราชบัญญัติพระพระราชบัญญัติความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับก็มีการพบระเบิดขว้างแบบ เอ็ม หกสิบเจ็ด เข้าไปที่ธนาคารกรุงเทพสาขาถนนศรีนครินทร์นะครับแต่โชคดีที่ธนาคารนั้นมีเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลอยู่แล้วก็ทางรปภ.ผู้เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะเก็บกู้นะครับทำให้ธนาคารนั้นรอดพ้นไปจากการถูกวางระเบิดได้ ทีนี้หลังจากเหตุการณ์ใหญ่ๆ สี่ห้า เหตุการณ์ที่ว่าแล้วเนี่ย ภายหลัง การประกาศพรบความมั่นคงก็ปรากฏว่ามีเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้อีกถึง สิบหก ครั้งด้วยกันยกตัวอย่างนะครับเหตุการณ์แรกเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย มีคนร้ายยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เป็น เป็นเครื่องกระสุนยิงลูกระเบิดเข้าไปเนี่ยนะครับในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ นะครับจำนวนหกลูกแต่ว่าระเบิดนั้นทำงานอยู่แค่เพียงสี่ลูกแต่ก็ยังทำให้พลกำลังพลนั้นบาดเจ็บด้วยกันถึงสองนายนะครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆวันนั้น ผมเองเนี่ยก็ก็อยู่ในเหตุการณ์พอสมควรเพราะว่า ทางโทรทัศน์ สถานีที่ผมไปออกรายการเนี่ย ตั้งอยู่ตรงข้ามกับรหนึ่งนะฮะรหนึ่งหลายท่านก็คงรู้ว่าณวันนี้ที่พักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็อยู่ที่รหนึ่งที่ว่านั้นเอง นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยยังมีวันที่สิบหกวันเดียวถัดมาตีสองกว่าๆคนร้ายก็ยังยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าไปในซอยลาดพร้าวยี่สิบห้าแต่ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่ได้มีใครโดนลูกหลง เหตุการณ์ต่อมาวันที่สิบเก้ามีนาสองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม นะครับเวลาประมาณตีสามกว่าๆเนี่ยก็มีคนร้าย ยิง เอ็ม สิบหก นะฮะรวมไปถึงมีการยิงวัตถุระเบิดเข้าไปแต่ก็ไปตกอยู่ที่บ้านของพ่อค้านักธุรกิจคนหนึ่ง <coughs> ก็ปรากฏว่า ไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีแต่ทรัพย์สินเสียหายมีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วนักธุรกิจท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ที่โดนลูกหลงมากกว่าเพราะว่าใกล้ๆบริเวณบ้านของนักธุรกิจท่านนั้นเนี่ยมีบ้านของประธานศาลปกครองสูงสุดคุณดอกเตอร์อัคราธรจุฬารัตน์นะครับก็ได้เป็นเจ้าของบ้านซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้น เหตุการณ์ต่อมานะครับก็มีการยิงเข้าไปนะครับในบ้านประชาชนในซอยสุขุมวิทห้าสิบสาม ห้าสิบสามเนี่ยก่อนถึงก่อนถึงทองหล่อนิดหน่อย นะครับแต่ว่าก็โชคดีเหมือนกันว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายแต่อย่างใด เหตุการณ์ต่อมานะครับวันที่สิบเก้ามีนาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีคนกลุ่มคนเสื้อแดงได้มีการใช้น้ำมัน นะน้ำมันก๊าซเนี่ยจุดไฟแล้วก็มีการโยนเข้าถูก รถถังที่นำมาควบคุมดูแลฝูงชนนะครับที่บริเวณกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่สุดก็สามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้เหตุการณ์ที่หกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีคนร้ายก็มีการขว้างระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด นะครับเข้าที่สำนักงานปปช ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานแห่งใหม่โดยลึกๆแล้วเนี่ยปปชยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับที่นั่นแต่เข้าใจว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็น ออองค์กรที่ดูแล้ว ค่อนข้างจะมีสีสันพอสมควรนะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าสถานที่แห่งใหม่นั้นใหญ่โตแล้วก็เป็น บ้านพักของอดีตบุคคลสำคัญอยู่ด้วยตรงนั้นนะครับแต่ว่าก็โชคดีอีกเช่นเดียวกันที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออันตราย เหตุการณ์ต่อมาท่านผู้ชมครับเป็นการปูพื้นให้เห็นภาพถึงความรุนแรงอย่างน้อยถ้าทุกครั้งมีระเบิดหนึ่งลูกเนี่ยก็ระเบิดมาแล้วมากกว่ายี่สิบลูกด้วยกันนะฮะเหตุการณ์วันที่เจ็ดเกิดเมื่อยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามจริงๆแล้วจะเห็นได้ว่าถี่ยิบเลยนะครับหลังจากเหตุการณ์ประกาศความเอ่อเขาเรียกกันว่า ประกาศใช้พรบการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับขึ้นมานะครับเป็นการประกาศพรบรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติขึ้นมาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มีการนำมาใช้อย่างกว้างขวางและในวันนี้เนี่ยก็มองว่าอาจจะยังไม่สามารถที่จะแยกแยะ อำเภอตำบลต่างๆที่ อาจจะอยู่ในวิสัยที่อาจจะถูกโจมตีหรือถูกทำลายได้นะครับเหตุการณ์ถัดมาเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาจะเห็นได้ว่ายี่สิบสามมีนายี่สิบสี่มีนาเนี่ยเกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องกันมานะครับยี่สิบสามมีนาเวลา สิบสี่นาฬิกาเนี่ยได้มีคนร้ายยิงอาวุธที่เราเรียกว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวนสองนัดนะครับ ตกไปที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ทำให้มีรถลาของทางราชการนั้นเสียหายรวมกันถึงสี่คันด้วยกัน นะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าขนาดคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พอ เห็นเหตุการณ์ว่ามีการมุ่งมาดเอาชีวิตคนอื่นถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะสร้างความไม่พึงพอใจแล้วก็อาจจะทำให้คนนั้นเกิดความไม่เชื่อถือรัฐบาลมากขึ้นก็ได้ นะฮะแต่ว่าการยิงที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นแม้ว่าจะไม่มีผู้บาดเจ็บแต่ก็ได้ทำให้มีรถยนต์เสียหายอย่างน้อยๆ สี่ห้า คันด้วยกัน นะครับบางคันก็โดนสะเก็ดระเบิดกระจกกระเจิกแตกหมด ส่วนเหตุการณ์ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะครับเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มตรงกับ สี่สิบห้า นาทีก็ได้มีคนร้ายเปิดนะครับมีการปาระเบิดบริเวณตู้ควบคุมไฟฟ้าริมรั้วศาลากลางของจังหวัดนนทบุรีนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนเหตุการณ์วันที่ สิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเช่นเดียวกันครับคนร้ายก็ได้มีการขว้างระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด เข้าไปที่บริเวณเสาไฟฟ้าริมรั้วของกรมบังคับคดีเขตตลิ่งชันแต่ก็ปรากฏว่าไม่มีความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับเหตุการณ์ต่อมาวันที่สิบ วันที่ สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลาตีสอง คนร้ายได้ปาประทัดยักษ์เข้าไปนะครับใส่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงเทพที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะวันนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้เดินทางไปถึงนะครับแต่ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมองว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ ส่วนวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาทีนั้นก็ปรากฏว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีก็ได้ใช้บริษัทพ่อพ่อตานะครับของคุณเนวินชิดชอบนะครับเป็นเป้าหมายแห่งหนึ่งแล้วก็ไม่มีการสอบสวนชัดเจนว่าสาเหตุที่แท้จริงของการมุ่งปองร้ายต่อทรัพย์หรือต่อชีวิตของคนในวันนั้นเนี่ยมีเหตุผลกลใดเพราะว่าตัว คนที่เป็นพ่อเขยของคุณเนวินชิดชอบนี้แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นผู้ทรงอิทธิพลของเชียงใหม่ขนาดที่เรานึกภาพออกนะครับว่าคนที่มีอิทธิพลบารมีต่างๆเนี่ยจะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าในกรณีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการยกระดับนะครับจากเดิมเนี่ยโจรหรือผู้ก่อการร้ายเวลาวางระเบิดหรือเวลาทำอะไรก็ดูเหมือนว่าจะมีจิตใจที่ค่อนข้างจะสงบมีความนิ่งแล้วก็มีความพยายามที่จะคลี่คลาย สลายสถานการณ์นั้นให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดแต่ว่าเมื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วต้องมาโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเสียเองนี้ก็น่าเห็นใจอย่างยิ่งครับท่านผู้ชม ก็ไม่หมดเพียงเท่านั้นครับใน เหตุการณ์ต่อมาที่ททบห้าหรือโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับจริงๆโทรทัศน์แห่งประเทศไทยต้องเป็นช่องสิบเอ็ดแต่ว่าโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องห้านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาก็มี ห้าสิบสาม รายการนะทางตำรวจนี่ก็มีการสรุปขึ้นมา มีการรับแจ้งเหตุระเบิดมีการเกิดเหตุระเบิดต่างๆนะครับ ก็มีการ รายงานเข้ามาเป็นระยะระยะ ส่วนข่าวต่อมานะครับทาง พันตำรวจเอกไพศาลวงศ์วัชรมงคลผู้กำกับการสน.สุทธิสารเนี่ย ก็ได้กล่าวว่าเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายๆแห่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็มีการสำรวจแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้นนะครับสี่คนเป็นทหารสองคนเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.อีกหนึ่งคนนะครับส่วนอีกหนึ่งคนนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับขณะนี้ก็ถือได้ว่ามีความคืบหน้าไปพอสมควรตามคำให้สัมภาษณ์ของฝ่ายทหาร ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อ เมื่อวานนี้เองนะครับอันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับเวลาประมาณตีสี่กว่าเนี่ยก็พบว่ามีการลอบวางระเบิดสองครั้งบริเวณด้านหลังนะครับของกองรักษาการกำลังพลกรมบัญชาการ ทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับก็เป็นจุดที่ทางคนเสื้อแดงนั้นได้เคยนำกำลังพลไปชุมนุมแล้วก็มีการลุกฮือกันตอนแรกก็นึกว่าจะมีการปะทะมีความพยายามที่จะบุกรุกเข้าไปในเขตของทหาร